สองเซียน
ใช่ล่ะยังมันอยู่
สวัสดีครับ มาลุ้นกันต่อ
กดครั้งหัวหน้า กดครั้งใหญ่
กับ โอ้โหกดข้างไงพุ่นวะ ไงปันใดมาลุ้นกันกดข้างครับ หัวหน้าสุนทร
ใช่ล่ะ ยังอีกอยู่น้ำมันหลาย จะบ้า ใช่ล่ะเอาออกไปนะแกไหม
โอ้
หนวดมันเป็นหนวดคน
ได้ยินเขาว่ากดข้างได้ยินเขาว่ากดข้างขยับเข้ามาขยับเข้ามา
นี่เด้
เบิ้งบักบ่าวครับเบิ้งบักบ่าว โอ้โหเบิ้งบักบ่าว บ่าวนอนสำบายใจเลยบักบ่าว
เอาเข้าปาก เออกัดมือคน
มาลุ้นกันครับลุ้นกดข้าง
ประคบประคบ
ปลาคบบอกว่ามันปลากดข้างบ่
ประคบมือ เห็นหรอบ่
บ่าวมันซอย หัวหน้าวุฒิเบิ่งป่า
เดี๋ยวแปลงใจแล้วบ่
<laughs> ไอ้บ่าว รอครับรอรอรอ ที่ไงบันไดมัดปากขึ้นมาครับตอนนี้ อุ้ย
มันหางอีกแล้วมันกัดมือมัดปากบ่ได้ ด้วย
จับดีๆเด้อ
จับไปเด้อ
มาเบิ่งช็อตเด็ดครับมาเบิ่งช็อตเด็ด ปลากดคังใหญ่ น่าจะใหญ่กว่าหมูในหนองปลากดคังตัวนี้ ฮะ เออได้ยินเขาว่าปลากดคังยับเข้ามายับเข้ามาว่าไงหน่อยบาดนี่อ๋อนี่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 ว่าไงหน่อยยับเข้ามายับเข้ามา
นี่แต่ป่าอยู่เลยนี่
อุ้ย
มันขวางหินเนี่ยนี่
แม่ก็ได้ว่าได้ลากความหมู
เอา ลุ้นอยู่ครับตอนนี้กำลัง น่าจะผูกหาง เบิ่งว่าสิเป็นจังได ว้ายขึ้นมาแล้วครับ
ไปแล้วบ่
โว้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  เว้ยเฮ้ยเฮ้ยกดขังใหญ่แล้วครับโอ้โห หนวดปักใหญ่แล้วครับตอนนี้เฮ้ย จังครับจัง น่าจะ6-7 โลครับ ส่งแนวนี้ละส่งแนวนี้ละบ้านนี่ โอ้โห เอาขึ้นมา ขึ้นมาเถอะเจ้า มันของอยู่นั่น โอ้ย
ปลาลอย
แต่เบิ้งแต่เบิ้งแต่เบิ้งโตเป็น
เดี๋ยว
แต่เบิ้งโตเป็นครับแต่เบิ้งโตเป็น
เดี๋ยวสิตุ้มเอาปลาแล้ว
ตุ่มปลาขึ้นมานำ หัวหน้าสุนทรกับทีมงาน อุ้ย เบิ่งไอ้บ่าว ไอ้บ่าว
โลละ 200 ขายอยู่
บ่าว ไอ้บ่าว บ่าว ไอ้บ่าว บักบ่าว <laughs> นอนทั้งแพสบายใจ
เฉยเลย
เซียนโชควิเชียร เล่นฝั่งครับ เล่นฝั่ง เห็นปลาประนอมเมี้ยนเอา นำมาเล่นฝั่งนำปลาประนอมบาดนี่ โอ้ย ใหญ่เมือนำเด้อปลาประนอมเด้อ <laughs> กำลังสาวขึ้นมาครับ กำลังสาวขึ้นมา ซ้อนสองผืนครับ ถือว่าแฮงเติบอยู่ในปลากดคัง อุ้ย ไป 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 โอ้ย สุดยอดแล้วครับ
เอานี่บ่
โอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
หิน
อุ้ย ใหญ่
โอ้ ขาดอะไรดิเนี่ย
งามพร้อมครับ หางแดงยังครึ่งอยู่นะ
ไปละ
อุ้ย
ไปมันหมุนตอนหมุนดึงไงมันอยู่
ไป เอาขึ้นไปเลย เอาขึ้นไปเลย โอ้ โอเคครับผม โอเคเลย เอายืนจักบาดนะ ไปยืนข้างๆ จักบาดนะ ถ่ายคลิปนี้ซะก่อน โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้ โอเคครับ